แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ 6 มกราคม 2569 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผมตัวเน้น 11 กับ 15 นะครับ วิ่งรูด1ครับผมเน้น 11 กับ 15 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ 6 ครับผมมกราคม 2569 ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งครับผม วิ่งรูดเป็นหนึ่งนะครับ4ตัวครับผม 4ตัววันนี้ครับผม5115ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับ เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม5115ครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผม เราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งเป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด1ครับผม4ตัว5115นะครับ ก็จะตัด3ตัวได้551ครับผม551นะครับผมกับ115ครับผม2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ก็จะได้11ครับผม11เราก็จะแปลงเป็น12ด้วยนะครับผม1 2ตัวครับ แล้วก็15ครับผม ส่วนตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้52ครับผม52นี่ก็จะแปลงมาจาก55นะครับผม5 2ตัวครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม 6 มกราคม 2569 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผม4ตัว5115 3ตัว551กับ115ครับผม วิ่งรูด1นะครับ4ตัว5115 3ตัว551กับ115ครับผม2ตัวเด่นนะครับ11 12 15ตัวกันเป็น52กับ55ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ11 12 15ตัวกันเป็น52กับ55ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่11ครับผม11กับ15นะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่11กับ15ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ